Nissan Frontier วันนี้เข้าทำการตรวจเช็คช่วงล่างนะครับ เนื่องจากมีการกินของยางที่ไม่เท่ากันนะครับ คันนี้กินข้างในเกลี้ยงเลย อ่าเดี๋ยวเบื้องต้นเรามาดูก่อนนะครับว่ามีกี่จุดนะฮะ อ่าจุดแรกนี่ก็คือ
ทีหนึ่ง
สิ่งที่เห็นก็คือขั้นส่งกลางนะครับ ไปแล้ว อ่าตัวนี้
โชคดีพี่
หลวมค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าจุดต่อไป มาทางด้านซ้ายมืออ่าตรงนี้ก็เห็นมีอ่ามีกล้องยา
ยา
ที่มีอาการหลวมนิดหน่อยนะครับ แต่ตรงนี้ถือว่าไม่ไม่มีอะไรมาก จุดต่อไปนะครับ อันนี้คือจุดที่ สำคัญเลยคือ ปีกนกบนนะครับ บูทไปหมดแล้วเนี่ยหลุดออกมาจากกันแล้ว เดี๋ยวนี้ผมถอดมาวินิจฉัยข้างนอกแป๊บหนึ่ง เพราะรถมีอาการวิ่งเลื้อยไปมาด้วย
ตอนนี้มันยังไม่ลดมันยังแน่นยาง
อ่าเรียบร้อยตามที่สันนิษฐาน คือบูทฉีกขาดหมดแล้ว แล้วก็ ลูกหมากปีกนกบนก็เสียด้วยเหมือนกัน ยังไงก็
คืนอะไรเขาดู
รถก็มีอาการพวงมาลัยไม่ไม่นิ่งนะครับเลื้อยแน่นอนนะครับ ทั้งหมดนี่เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ขอเวลาสักระยะหนึ่งนะครับผมเพราะต้องมีการทดลองด้วยนะฮะ สวัสดีครับ